นะครับมาชมมะม่วงนะครับในสวนนะครับ บรรยากาศนะครับดูครับ จะรอด ไหมครับวันนี้จะร่วงไหม ครับ บรรยากาศนั่นนะครับ พาชมสวนมะม่วงกัน นะครับ ดูนะครับ ใหญ่ด้วย นี่ได้ครับ ดูครับบรรยากาศ นานาชาติ นะครับสวนมะม่วงนะครับ อืม ดูนะมาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ
ไอวิลีโออยู่นั่นละ
ครับ โจะสวนมะม่วงกัน นี่ครับ สวนมะม่วงพาชมนะครับ นะครับ นี่ เยอะด้วย นะครับ บรรยากาศจุดโจเลย